อันนั้นสิทางนี้สิบ่มี อันนั้นได้บัดนี้ สิบ่มีเครื่องได้บัดนี้
ครับ
แต่เฮาสิเอาเกลือโรย
โรยอีกเนาะ
สิเอาเกลือ
เว้ยหมูนี่เขากินแบบมีเดียมบ่ได้วะ
แต่อยู่ครับท่านขึ้นไปทางเหนือๆเนี่ยจังหน่อย นี่ครับฝั่งนี้จะเป็น เกลือแล้วครับบัดนี้
อีกฝั่งหนึ่งคือเขามักเขาเนื้อเรียบร้อย
ครับผม
ครัวเลาะซอแซบนี่คือเขาจะมีศิลปะในการปรุงอาหารแบบบ่คือไผเนาะครับเนาะ
นะครับมันสูตรเฉพาะเด้
หน้าเชฟครับหน้าตาดีนะครับ
เงินความวะ หน้าตาท่าตาใจดี น้ำมันของมันมันจะถูกเกลือ ซึมเข้าไปตอนที่มัน ก็คักแน่อยู่เลยครับนี่ จวดจาดจวดจาดอยู่ไหม อันเป็นได้เจ้าหน้าเด้อ
ชิ้นแรก อ๋อบ่หั่นกลางก่อนวะ
อย่างสีเด้อ บ่ครับ
หั่นได้เลยหั่นยาวเลยนะครับ
ยาวๆเลยครับยาวๆเลย
โอ้ ผมก็คือจะหั่นเก่งเนาะ ซอยจุก็ยังหั่นบ่เก่งเนาะ
นั่นละ
นี่ครับ โอ้โห น้ำมันดีด
<laughs> มันดีเส้นหน้าผากเนาะ
ครับ นี่ครับโอ้ย มันเหมือนกับไปเวลาเราไปกิน
เอาซิม
ในร้านอาหาร
คำหนึ่งก่อน บ่ต้องจิ้มยังเด้อ
ชิม เอาชิ้นนี้แล้วกันเนาะเอา นี่ครับ โอ้หอมดีจ้ะหอม
นั่นแหละ ยังไม่ให้จิ้มแจ่วได้นี่
อันดับแรกครับหมอเตอร์ครับ
ครับ
มันห่อนครับ
<laughs> แต่ก็เก่งเนาะเฮ็ดนิ่งอยู่ได้เนาะโอ้ยเนาะเห็นว่าก็ได้
มันนัวอ่อนๆครับกินได้เรื่อยๆ
แหม
แล้วก็มันในตัวมันนี่มันเฮ็ดให้นึบไปอีกแบบนึง อร่อยครับ
แซ่บเนาะ
แม่นครับ โอ้ตามร้านอาหารเนี่ย texture แล้วเนี่ยจานละหลายร้อยได้ครับเนี่ย
พี่น้องมากินน้ำกันเด้อถ้าอยากกิน คอมเมนต์เข้ามาครับเดี๋ยวบ่าวเตอสิเฮ็ดให้กินแซ่บๆมากินอยู่เฮือนนี่ล่ะ
แม่นครับ แห่งมี
โทรมาบอกโอนเงินมาพร้อมนี่ล่ะ โอนเงินมาพร้อมเด้อสิไปซื้อเนื้อไว้ถ่า
นี่ คันมีไอ้ตัวนี้น้ำครับเนี่ย เจ้าหัวโปกเนี่ยครับต้วยไปยังหน่อยนึงนะครับ นี่เลย เห็นป่ะนี่ครับเนี่ย แล้วอีกละ
กินไหมน่ะ
มันเข้ากันกับเจ้าหัวโปก
นี่บ่
แมน
ตำเองดินี่
เข้ากันกับเจ้าหัวโปกขนาด
ได้ประกอบมาหน่อยนึงเซายางเก็บขางเฮือนนี่ไหม
อ๋อตัว จะมีไอ้ตัวหมูสามชั้นย่างเกลือเมื่อกี้นี่ซิมไปแล้ว นะครับ กับของหมอเตอร์ครับ เว้ยตัวนี้ตัวยังบ่ใส่ ครับกับ
สิตั้งแบบใดเนาะอาจารย์
แจ่วประกอบ นี่มองนี่แหละครับนี่มาตั้งน้ำกัน
ครบเนาะบัดนี้เนาะ
เฮ็ดน้ำกันนี่ครับ
อาจารย์ก็เริ่ม
แจ่วประกอบตัวนี่ครับเป็นยัง
กินแล้วตัวเจียวประกอบล่ะ โอ้ยเจียวประกอบพี่น้อง
แล้วก็ นี่เลยครับ
สามสั้นบ่
ต้นบางใหญ่หนึ่ง
สามสั้นย่างเกลือเนาะ
ประสบการณ์น้ำแตกใส่ปากเนี่ยเป็นไง
คักบ่
มามา หมกถั่วเงา
มาแล้ว แซ่บเนาะ
แซ่บย้อนมีบักถั่วอย่างผมว่า
มันหวาน ข้าวเหนียวเนี่ย
เพิ่นเตรียมไว้ให้ เบิ่งเด้อข้าวเหนียวเพิ่น พุ่นน่ะล้นติ๊บ
สวด สวด
หมดแล้ว
มีตังค์ให้นี้แหละ
ได้ เอาเลย นี่แล้วก็มาต้วย เจ้าหัวโปก
ตัวอย่างที่ตัวคักตัวเนี่ย
ประเด็นคือ เป็นไปตามหมอเตอร์ว่าอยู่เลย คือมันเต็มปากเต็มคำอยู่เลยนะ
เดี๋ยวพี่น้อง
ตัดตอนบักใหญ่หนึ่งนะ
ตัวเลย เป็นไงอาจารย์นั้น
ใหญ่ขนาดเรือ
แซ่บบ่
มาเมื่อนี้บ่ผิดหวังเลยครับแซ่บขนาดครับ <coughs> สามชั้นย่างเกลือของพี่เต๋อนะครับ กับเจียวหัวโปก ลูกค้าเพิ่นมาพอดีครับ มาจากอุดรครับมานวดกระดูกกับเพิ่นนะครับ จากนั้นกินแล้วก็ย้ายไปหาถ่ายรูปเป็นต้นนะครับ <laughs> โอ้แซ่บแซ่บแซ่บมาเมื่อนี้บ่ผิดหวังครับเอาครับ อย่าลืมเจอกันใหม่ครับนะฮะคลิปหน้าอาจารย์นั้นจะพาไปเลาะใสนะครับเนาะ <coughs> กดไลค์กดแชร์กดถูกใจกด Subscribe ให้อาจารย์อั๋นด้วยนะครับ นะฮะ โอเคครับคลิปนี้ขอตัว หม่ำต่อครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ